สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับเฟิร์น
ณดาค่ะ
ในรายการ เอ็มซู เพ็ทมอลล์ ค่ะ วันนี้เราสองคนจะมาแนะนำโปรโมชั่นเดือนมิถุนายน เดือนนี้เราจัดโปรเอาใจน้องหมาน้องแมวสุดๆค่ะ ตัวแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นอาหารเปียกเพาไรเมดแมวค่ะ ขนาด หกสิบถึงเจ็ดสิบ กรัมนะคะ เหมาะสำหรับแมวทุกสายพันธุ์ มีทั้งสูตรลูกแมวและแมวโตนะคะ เมื่อคุณลูกค้าซื้อครบ สิบสอง ซอง แถมฟรีไปเลยค่ะ หนึ่ง ซอง ตัวที่สองนะคะ จะเป็นอาหารเปียกเพาไลเมดของน้องสุนัขค่ะ ขนาด เจ็ดสิบ กรัม อร่อยไม่เค็มเกรดพรีเมียมค่ะ เมื่อคุณลูกค้าซื้อครบ สิบสอง ซอง แถมฟรีไปเลยค่ะ หนึ่ง ซอง
ค่ะ ตัวต่อไปของเรานะคะ ก็จะเป็นเพาลีกาลอสค่ะ นี่นะคะสำหรับน้องแมวทำจากเนื้อปลาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บำรุงสายตา บำรุงผิวหนัง บำรุงขนด้วยนะคะ ซื้อเมื่อคุณลูกค้าซื้อ หก ซอง แถมฟรี ขนมลีกาลอสน้องแมวชิ้นนะคะ หนึ่ง ซอง หรือถ้าคุณลูกค้ารู้สึกว่าลูกแมวหรือว่าน้องแมวบ้านไหนนะคะ ชอบขนมน้องแมวชิ้นเป็นพิเศษนะคะ ทางเราก็จัดโปรให้ค่ะ เมื่อซื้อครบ หก ซองนะคะ แถมฟรี หนึ่ง ซอง
ตัวที่ห้าของเรานะคะ ก็จะเป็นอาหารเปียกเพาเบลลต้าค่ะ ขนาด แปดสิบห้ากรัม สูตรน้องแมวโตค่ะ ผลิตจากเนื้อปลาคุณภาพ อุดมไปด้วยสารอาหารเสริมด้วยทอรีน วิตามิน แร่ธาตุ เหมาะสำหรับน้องเหมียวสุดเลิฟค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมาในรูปแบบเพาถุงซอง ฉีกง่าย เหมาะสำหรับให้แต่ละมื้อค่ะ โปรตัวนี้นะคะ เมื่อคุณลูกค้าซื้อครบ สิบสอง ซอง แถมฟรีไปเลยค่ะ หนึ่ง ซอง ค่ะ ตัวที่หกของเรานะคะ ก็จะเป็นอาหารแมวเพาเบลเลต้าสูตรลูกแมวค่ะ เสริมไปด้วยภูมิคุ้มกันขนาด หกสิบห้า กรัม เมื่อลูกค้าซื้อครบ สิบสอง ซอง แถมฟรีไปเลยค่ะ หนึ่ง ซอง
ค่ะ ตัวต่อไปของเรานะคะ ก็จะเป็นอาหารเปียกแบบกระป๋องนะคะ ของเบลล็อกต้าค่ะ สูตรปรับปรุงใหม่คุณค่าที่น้องแมวต้องการค่ะ ช่วยให้น้องแมวทั้งอร่อยดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ เมื่อคุณลูกค้าซื้อ สาม กระป๋อง หนึ่งร้อย บาทค่ะ ค่ะ ตัวที่แปดของเรานะคะ ก็จะเป็นอาหารน้องแมวออสเทคนะคะ สำหรับน้องแมวอายุ หนึ่ง ปีขึ้นไปค่ะ ขนาด สี่ร้อย กรัมนะคะ เมื่อซื้อ สาม กระป๋องทุกรสชาติเลยนะคะ เอาไปเลย เก้าสิบ บา ท
ค่ะตัวต่อไปของเรานะคะก็จะเป็นโปรโมชั่นของเซ็นเตอร์ค่ะเดือนนี้เซ็นเตอร์จัดโปรหนักมากมีทั้งสูตรปกติสูตรพิเศษและก็ขนมแมวเลียและก็เรียวฟู้ดค่ะค่ะตัวแรกของเรานะคะก็จะเป็นอาหารเปียกเพาสูตรปกติค่ะเมื่อคุณลูกค้าซื้อครบหกซองแถมฟรีไปเลยค่ะหนึ่งซองค่ะมาถึงตัวที่สิบนะคะก็จะเป็นสูตรพิเศษค่ะจะมีทั้งลูกแมวแมวสูงอายุแมวทำหมันเป็นต้นค่ะค่ะตัวนี้นะคะเมื่อคุณลูกค้าซื้อครบสามซองแถมฟรีไปเลยค่ะหนึ่งซองค่ะตัวที่สิบเอ็ดนะคะก็จะเป็นขนมแมวเรียเซ็นเตอร์ค่ะเมื่อคุณลูกค้าซื้อครบสองกล่องแถมฟรีไปเลยค่ะหนึ่งกล่องตัวที่สิบสองนะคะหรือตัวสุดท้ายของเซ็นเตอร์ค่ะจะเป็นอาหารถาดเรียวฟู้ดของน้องสุนัขค่ะเมื่อคุณลูกค้าซื้อครบสี่ถาดแถมฟรีไปเลยค่ะหนึ่งถาดรสชาติใดก็ได้นะคะ
Okay.
ค่ะ นอกจากแบรนด์เซ็นเตอร์แล้วนะคะ ก็ยังมีอีกหนึ่งแบรนด์ค่ะ จัดโปรโมชั่นหนักๆเหมือนกันค่ะน้องเฟิร์นไม่แพ้กันเลยนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ออสเทคค่ะ ตัวแรกของเรานะคะก็จะเป็นอ่าซุปนะคะ น้องแมวก็มีทั้งปลาทูแล้วก็ซุปไก่ค่ะ เหมาะสำหรับน้องแมวนะคะ ที่ทานน้ำน้อยหรือว่าเบื่ออาหารนะคะจากปกติราคา ยี่สิบแปด บาทนะคะ ลดเหลือ ยี่สิบสาม บาทค่ะ ตัวที่สองนะคะก็จะเป็นขนมแมวชิ้นของออสเทคนะคะปราศจากธัญพืชไม่ปรุงแต่งสีทำจากเนื้อปลาจริงๆ เนื้อไก่จริงๆนะคะ ปกติราคา ยี่สิบสอง บาทลดไปเลยเหลือชิ้นละ ยี่สิบ บาทค่ะ ตัวที่สามของเรานะคะก็จะเป็นขนมแมวเลียออสเทคครีมมี่ทิสนะคะ รวม แปด รสชาติค่ะ ขนาด สิบห้า กรัมนะคะ ยี่สิบ ซองค่ะ ลดราคาแบบจุกๆไปเลยนะคะ จากปกติ สองร้อยสามสิบ บาท เหลือ สองร้อยสิบ บาท และขนมแมวเลียนะคะออสเทคขนาด สิบห้า กรัมค่ะ สี่ ซองใน หนึ่ง แพ็คนะคะ รสชาติใดก็ได้ค่ะ สอง แพ็คแถม หนึ่ง แพ็ค
ค่ะมาถึงอาหารเม็ดกันบ้างนะคะอาหารเม็ดเลิฟแคร์ค่ะขนาดหนึ่งกิโลถึงสามกิโลคุณลูกค้าซื้อขนาดไหนก็ได้ค่ะแถมฟรีเพาสุนัขสมาร์ทฮาร์ทขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบกรัมฟรีหนึ่งซองค่ะค่ะทรายอนามัยเยตนะคะสูตรจับตัวเป็นก้อนง่ายตักทิ้งได้ง่ายค่ะและก็ทรายแมคเคอรี่ค่ะสูตรดูดซับมูลสัตว์และกลิ่นไม่พึงประสงค์เมื่อคุณลูกค้าซื้อขนาดห้าลิตรสองถุงค้ารถค้าแบรนด์ได้จากปกติหนึ่งร้อยแปดสิบบาทลดไปเลยค่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทและขนาดสิบลิตรนะคะเมื่อคุณลูกค้าซื้อครบสองถุงจากปกติสามร้อยยี่สิบบาทลดเหลือสองร้อยเก้าสิบห้าบาทค่ะ
ค่ะ เมื่อซื้อผลิตภัณฑ์ยี่ห้อแบริ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสบู่ของแบริ่งหรือแป้งเย็นของแบริ่งนะคะสำหรับน้องหมา หรือสเปรย์กำจัดกลิ่นของตระกูลแบริ่งนะคะ ครบ สองร้อย บาท แถมฟรีชามสุนัขหนึ่งชาม ค่ะ และนี่ก็เป็นโปรโมชั่นเดือนมิถุนายนของเรานะคะ น้องเฟิร์นเป็นยังไงกันบ้างคะ จุกๆไหม
จุกมากเลยค่ะพี่นาดา
จุกๆไปกันเลยนะคะ อย่าลืมมาช้อปปิ้งนะคะ เอ็มซู เพ็ทมอลล์ ของเรานะคะ สิบสาม สาขาทั่วภาคใต้เลยค่ะ สำหรับวันนี้
น้องเฟิร์น
และน้องณดาขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมตาม อี พี หน้าด้วยนะคะ ว่าจะมีโปรโมชั่นดีๆอะไรมั่ง สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย